อย่างที่รู้กันว่า Haval H6 ในบ้านเราปรับข้าวของจากรุ่นเก่าอยู่หลายจุด แต่หลายคนสงสัยว่าแล้วรุ่น Ultra เพิ่มอะไรจากรุ่น Pro กันบ้าง วันนี้เราจะมาอัปเดตกันครับ ขอบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับคลิปเก่าที่เล่าไปนะครับ จุดแรกเลยเป็นออปชันที่รุ่นเริ่มต้นขยันตัดเพื่อทำราคากันเยอะมาก อย่างหลังคา panoramic moonroof ที่แม้ว่าจะมาเป็นแบบบานโต แต่สามารถเปิดรับอากาศได้ เสริมด้วยม่านบังแดดที่ให้มาแบบฟรีๆ ไม่ต้องมาซื้อเพิ่มเหมือนกับ EV บางรุ่น ถ้าเกิดใครชอบเปิดหลังคาบ่อยๆ หรือว่าอยากได้อะไรที่มันเท่ๆ แล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าประตูหลังไฟฟ้าจะให้มากันครบทุกรุ่น แต่ถ้าเป็นระบบเตะเปิดแล้วก็ยังคงกักไว้ที่รุ่นท็อปเช่นเคย พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับว่าเรานั้นได้แกว่งขาอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดแกว่งขาตรงจังหวะแล้วก็ประตูท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติ ส่วนประสิทธิภาพเซ็นเซอร์จะเป็นอย่างไร ใครที่ใช้ Haval H6 ช่วยมาตอบหน่อยนะครับว่ามันทำได้โอเคหรือเปล่า ฟังเครื่องเสียงแม้หน้าจอจะเหมือนกัน แต่คราวนี้ได้มีการอัปเกรดลำโพงสำหรับตัวท็อปเป็นแบบไฮไฟและที่สำคัญมีซับวูฟเฟอร์ให้อีกต่างหาก ใครที่ชอบฟังเพลงแบบเอาคุณภาพแล้วก็มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดฟังเพลงเอามันเอาสนุกแล้วก็ออปชันนี้อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่จริงไหมล่ะ ส่วนเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทุกรุ่น แต่ถ้าเกิดเป็นสวิตช์เสริมแล้วก็จะยังคงกักแค่รุ่นท็อปตามเดิม ซึ่งออปชันนี้มันดีตรงที่ว่าใครก็ได้ปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารโดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นั่งเสมอไป และที่สำคัญออปชันนี้ได้ข่าวว่า D segment บางรุ่นยังคงกักให้กับรุ่นท็อปทั้งที่เมื่อก่อนนี้เคยให้กันทุกรุ่น แต่คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันคือรถรุ่นอะไร ส่วนกระจกมองหลังจะมีการอัปเกรดเป็นแบบตัดแสงออโต้ แน่นอนว่าพอขับรถปุ๊บ กระจกมองหลังจะตัดแสงให้เลยโดยไม่ต้องปรับก้านแต่อย่างใด และดูเหมือนว่าจะเป็นออปชั่นโปรดของบางคนอีกด้วยนะ ขอแอบกระซิบว่ารุ่น Pro จะมีการลดเกรดจากกระจกมองหลังตัดแสงออโต้มาเป็นแบบก้านปรับจากเดิมนั้นเป็นออปชันที่ให้ครบทุกรุ่นอีกด้วย อีกออปชันหนึ่งที่รุ่นเริ่มต้นมักจะถูกตัดออกเพื่อทำราคา นั่นก็คือ Head Up Display นั่นเอง ออปชันนี้จะมีประโยชน์ตอนขับขี่ จะได้มองข้อมูลมาตรวัดได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องก้มลงที่จอแต่อย่างใด และได้ข่าวว่ากราฟิกนั้นจะมีความสวยงามตามระเบียบอีกด้วย อีกออปชันหนึ่งที่ถูกเอาออกไปในรุ่น Pro นั่นก็คือระบบเตือนมุมอับที่จะเอาออกไปทั้งเซตเลย นั่นหมายความว่านอกจากระบบเตือนมุมอับด้านข้างแล้ว ระบบเตือนมุมอับขณะถอยหลัง ระบบเตือนมุมอับขณะเปลี่ยนเลน ไปจนถึงระบบเตือนมุมอับขณะเปิดประตูก็จะถูกตัดออกไปด้วยครบเซต ตลอดจนระบบเตือนการชนด้านหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติก็จะถูกถอดออกไปด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม แม้ด้านหลังจะไม่มีฟังก์ชันดังกล่าว แต่ด้านหน้ากลับมีมาให้ตามเดิม เพียงแต่ว่าเซ็นเซอร์กะระยะจะมีเพียงแค่ด้านหลังเท่านั้น ซึ่งด้านหน้ายังคงกักไว้ให้กับรุ่นท็อปตามเดิม และถ้ากักเซ็นเซอร์ไว้แค่ด้านหลัง ดังนั้นออปชันเกี่ยวกับระบบช่วยถอยจอดจะไม่สามารถจัดเต็มได้ เพราะว่ามันต้องใช้ร่วมกับกล้องเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่าที่จอดรถมีขนาดเท่าไหร่ การทำงานจะได้ราบรื่นขึ้นนั่นเอง แถมอีกออปชันหนึ่งที่เคยฮือฮาตอนที่รถรุ่นนี้เปิดตัวใหม่ๆ อย่างระบบถอยหลังอัตโนมัติ เพียงแค่กดปุ่มปุ๊บ รถก็จะถอยหลังเอง เพียงแต่ว่าระบบนั้นจะจดจำเพียงแค่ 50 เมตรสุดท้ายที่เราเข้ามานั่นเอง แม้ออปชั่นจะด้อยกว่า แต่ทางเลือกเขาก็มีมากกว่านะครับ เพราะขุมพลังจะมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรไฮบริดกำลังรวม 243 แรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตร แบ่งเป็นเครื่องยนต์ 150 แรงม้า แรงบิด 230 นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 177 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ DHT ขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับใครไม่อยากได้แบบ Plug-in Hybrid แต่ถ้าใครเลือกขุมพลังนี้ก็จะได้คาลิเปอร์เบรกอีกสีหนึ่ง ซึ่งจะไม่โดดเด่นเท่าสีแดง แต่อย่างน้อยก็ทำให้ตัวรถนั้นดูกลมกลืนกันมากขึ้น แต่ทุกรุ่นก็จะมีเวอร์ชั่น Plug-in Hybrid ให้เลือก แน่นอนว่ายังคงเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรไฮบริดที่มีมอเตอร์กำลัง 177 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ DHT ขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนเดิม แต่กำลังรวมจะอยู่ที่ 326 แรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องยนต์นั้นจะอัพกำลังเป็น 154 แรงม้า แรงบิด 233 นิวตันเมตร แต่ทว่าแบตเตอรี่ถูกลดเกรดเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุเหลือแค่ 27.54 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ และ DC 41 กิโลวัตต์ แต่แบตตัวนี้ประกอบไทยจาก S-Volt ซึ่งโรงงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี แถมมีการรองรับ V2L เป็นการชดเชยอีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายทั้ง 3 รุ่นย่อยก็จะมีดังต่อไปนี้ ส่วนต่างอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไปคำนวณกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้ไปดูได้ที่โชว์รูม Great Wall Motors ทั่วประเทศ และข้อมูลเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในภายหลังครับ